สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องPANKANOKเองนะครับ เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map ที่ชื่อว่า
Toy train นั่นเองครับ
โอเค เรากำลังขึ้นรถไฟที่ teleport ของพันกนกนะครับ รถไฟที่พันกนกสร้างเส้นทางไว้อย่างสวยงาม ไปเลยครับ เริ่มเลยครับ พันกนกอยู่ข้างหน้าครับ
นี่เราเอาโบกี้กันครับ
ทุกคนอาจจะเห็นพันกนกอยู่ข้างหน้านะครับ นั่นครับ ตอนนี้กำลังเอาสินค้าลงมาที่โบกี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมลอง
เป็นฟางเหรอ
ผมลองเดินไปหน้านิดนึงครับ เพื่อให้เห็นพันกนกนะครับ ตรงนี้นั่งได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
เฮ้ย นั่งไม่ได้ทำไงวะ โอ้ พี่นก ทำไมไม่มีทางรถไฟที่ใกล้ๆป่าป๊าสักอันหนึ่งเลย
ป๊าป๊าจะแสกรถไฟเหรอ
ทำไงดีวะ ไม่ใช่ป๊าป๊าอยากจะได้โบกี้ที่ป๊าป๊านั่งได้ แต่มันไม่มีอ่ะ
นี่ไงก็นี่ไงข้างหลังสุดอะ
นั่นน่ะดิ
เป็นที่นั่งผู้โดยสาร
เนี่ย ไปเลยครับ
แป๊บนึงครับเราอย่าลืมสิ่งของเลยนะครับ
เราพร้อมมากนะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่ไปเพราะว่าเรายังเอาของไม่เสร็จฮะอีกเลย
แต่ตรงนั้นเป็นทางตันนะครับ ข้างหลังเป็นทางตัน
อือหือ
แต่เราไม่รู้จริงๆว่าพันกนกจะพาเราวิ่งไปทางไหนนะครับ
ไม่นะเป็นที่จอดอันนี้เป็นที่จอดนะแล้วก็ลงมาเลย
ไปเลยครับ
แต่จริงๆมันสามารถรับผู้โดยสารได้ด้วยนะ
อือฮึ
มันสามารถรับผู้โดยสารได้ด้วยปะ
อ่าฮะ
อยากไปรับผู้โดยสารไหม
ไป
เดี๋ยวผมไปหาสถานีดีๆก่อนนะ
ครับ go
นี่ไงผมสร้างสถานีไว้วิว
โอ้โห สุดยอดนะฮะ ถนนสวยมาก
ทางรถไฟฮะทางรถไฟอันนี้อันนี้บอกเลยว่าผมตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่สามหมื่นแปดเฮ้ยสามเอ่อสามสามสิบล้านนะคะสามสิบล้านบาทเลยนะคะ
ไป โอ้ รถไฟวิ่งไปเรื่อยครับตอนนี้เรากำลังพาเราไปเล่นครับ อันแน่มีถอยหลังครับ อันแน่ถอยหลังทำไมวะ งงเลย
<laughs>
อันแน่ถอยหลังอีกเว้ย ไปเลยครับ โอ้เลี้ยวโค้งแล้ว โอ้โห นั่นเมืองแน่เลย แล้วก็มีภูเขาด้วยครับทุกคน
ป้าลงจากลงจากลงจากรถไฟก่อน
เพราะว่า
อืออือลงจากรถไฟก่อน
ไม่เอา
เออลงเลยลงก่อน
ลงไปทำอะไรวะ
มันจะมีป๊าป๊าอยากเป็นคนขับไหม
เดี๋ยวป้าลองขับดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าอย่าเพิ่งขับเพราะว่าเพราะว่าเราจะไปเอาโบกี้ก่อนเราจะต้องไปเอาผู้โดยสารก่อนนะฮะ
ไปเลยครับ
ยังไม่ขึ้น
ใครยังไม่ขึ้นอ่ะ เข้าครับ
ไปละ
ไปเลยครับทุกคน เล่นเกมทุกวันนะครับ เพื่อการผ่อนคลายนะครับ
ครับ
เลือกเกมที่
แต่ก็
ประหยัดตังค์ไม่เสียตังค์ช่วยเหลือพ่อแม่นะครับ
นะครับ ถ้าใครมีเงินส่วนตัวของคุณก็เรื่องของคุณเรื่องของทุกคนเลยนะครับ
ครับ ถ้าทุกคนทำเงินได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ ไม่ดีครับ อะไรครับ
ไปแล้วฮะ บอกเลย สับรางเร็วมาก
อะไรครับ
เอาป้าจะเป็นคนขับปะล่ะ
ป๊าป๊านั่งก็ได้ครับ โอ้ มี มี มี
ชาร์จเครื่อง
เหมือนเป็นทะเลสาบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีแบบนั้น อันนี้เรากำลังจะข้าม ลอดใต้ทางรถไฟนะครับ โอ้ มีสะพานเหล็กด้วยครับ สะพานข้ามทะเลสาบ หรือว่าบึงกันแน่ บึงน้ำ โอ้โห สุดยอดครับ สวยมากครับ โอ้ สวยมากครับ แล้วตรงด้านขวาเนี่ย
ผมว่า
เหมือนจะเป็น ร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะฮะ
มันมีตรงหนึ่งที่ผมไม่ได้สับรางครับ
ไปเลยครับ
แป๊บนึงครับโอ้ยลงเร็วมาก
นี่จะไปถึงตรงไหนครับเนี่ย ลอดอุโมงค์เหรอ โอ้ย สุดยอดครับ ลอดอุโมงค์ครับ ลงอย่างไวครับ ไปอย่างเร็ว เฮ้ย มาทะลุที่ไหนเนี่ย โอ้ นี่รถไฟใต้ดินครับ North the Wish อะไรสักอย่างเนี่ยครับ รถไฟ ทางรถไฟใต้ดินไปเลยครับ
ครับ
กำลัง กำลังขึ้น ขึ้นข้างบนแล้วนะครับ ตอนนี้ ในอุโมงค์ก็มีแสงไฟที่มากพอนะครับ ให้เราได้รู้สึกว่า ปลอดภัยนะครับ ขึ้นมาแล้ว นี่เป็นช่องเขาขาดนะครับ มาแล้วครับ กำลังขึ้นแล้วครับ โผล่มาอีกเมืองหนึ่งเฉยครับ โอ้โห
อันนี้เป็นเมืองใหญ่นะฮะเป็นเมืองใหญ่
โอ้โห มี สวนสนุกนะครับ
เอ๊ะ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 
ที่เป็นเหมือนชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่มากนะครับ ผ่านตึกคอนโดมิเนียมนะครับ โอ้โห สุดๆไปเลยครับ สวยมาก คอนโดมิเนียมนั่น
ดูดี
แล้วก็เรากำลังจะ ไปถึง แนวร้านค้าครับ ไอศครีม เฟรนช์ฟราย โดนัท เครื่องดื่ม โอ้โห มากมาย โอ้ มีข้าวด้วยนะฮะ เรากำลังจะผ่าน เส้นทาง
อันตราย
ที่มีเหมือนมีตึกที่สูงที่สุดในโลกอะครับ
นะฮะ
นี่ผมมองไปยัง ยังไม่เห็นปลายยอดของตึกอะ โอ้โห นั่นไงครับ โอ้โห พันกนกคอนโดมิเนียมนะครับ
อันนี้คือทางทางแบบแบบอันตรายมากนะถ้าตกรางคือแบบอาจจะไม่รอดเลยนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
ดูดิเป็นหุบเขาอะ
เออ อันนี้กำลังเข้ามาแล้วครับ กำลังจะออกแล้วครับ
เห็นไหม
คนขับ
ทางอันตรายไหมป๊าป๊า
คนขับก็ขับดีนะครับ ขับสบายสบาย
จะ
อ่า
ติดต่อไหม
ดีมากๆครับ
ยังไม่ได้ทำรางตรงนี้นะฮะเพราะว่าผมไม่อยากทำ
ครับ
ผมขี้เกียจทำดีดีดี
อื
โอ้ยผมลืมสับรางข้างหน้า
ม
ผมขอจอดนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้สับราง ส่วนมากที่ผมไม่ได้สร้างคือเป็นแบบเออผมหนุ่มเยอะผมผมไม่ไม่ได้สนใจอะไร บอกแล้ว สวยไหมฮะ เรามาถึงอีกเมืองหนึ่งฮะ
สวยมากครับ
เป็นเมืองที่ไม่มีตึกมีแต่ที่ทำงานนะ
อืม
นะฮะ
อ่า สวยงามครับ
เป็นไง
สวยครับ โอ้โห สวยงามมากครับ
บอกแล้ว และมีที่หนึ่งฮะที่ยังอาจจะยังไม่จบนะฮะ ลงไปฮะ
ลงไปไหนครับ
อุ้ย ติดตัน เป็นไง สวย เป็นไงสวยไหมครับ
ครับ โอ้
ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นสะพานไปนะ
ครับ
สะพานอาจจะเยอะหน่อยฮะผมว่าผมสร้างไปอย่างนั้นแหละ
ครับ
คงไม่มีเสา
โอ้โห ไปไกลอ่ะ อื้อหือ โค้ง เป็น เป็นรถไฟที่ยาวมาก ทำไมพี่นกถึงสร้างได้ยาวได้อะ
เงินฮะเก็บเงินมาฮะ
อ๋อ ต้องมีเงินนะฮะ ทุกคนต้องมีเงินนะครับ ดูแล้วเงินนี่ จะเป็นตัว
สำคัญ
สำคัญที่สุดเลยนะครับ ถ้าทุกคนเห็นแก่เงินนะครับ ทุกคนก็ ก็จะมีจิตใจที่ ที่เห็นแก่ตังค์อย่างเดียวครับ
เร็วไหม
ฮะ
เร็วไหมเมื่อกี้
เร็วครับ ถ้าเราเห็นแก่ตังค์ครับ เราก็ติด เรื่องของ
ตัง
ความโลภครับ แล้วก็อีกหน่อยก็จะเอาเปรียบคนอื่นครับ เงินสำคัญครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะต้อง ทำให้ไปคนอื่นเดือดร้อนนะครับ แต่สำหรับเกมมีตังก็ทำให้
ว้า
ขยายพื้นที่ได้ โอ้ยเร็วว่ะ ให้เร็วขึ้นก็ไม่รู้ครับ
ผมสร้างรางแบบเร็วๆหน่อยฮะเพราะว่าเพราะว่ามันรู้สึกช้ามากเลยตัวนี้
อ๋อ กำลังผ่านช่องเขาขาดนะครับ
อุ้ยพอตกไปแล้วถ้าถ้าตกรางคือตกแล้วระเบิดเลยนะ
ครับ เดี๋ยวถ้าเราถึงสถานีแล้วเนี่ย เราก็คงจะต้อง โบกมือบายบายนะครับ ทุกคนให้ทุกคนนั้น
แต่ก่อนที่จะโบกมือบ๊ายบายนะฮะจะต้องรีวิวทั้งอันก่อน
มีความสุข
แต่จริงๆก็ใกล้มาถึงสุดทางแล้วนะ
ถ้าสุดทางแล้วเบรกแล้วเราก็จะขอตัวลานะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนั้น
ถ้าผมยังถ้าผมยังไม่เบรกแปลว่าแปลว่ายังไม่จบนะฮะ
นะครับตอน แต่ตอนนี้เราสิบนาทีแล้วครับ คุณจะเอายังไงฮะ
สิบนาทีแล้ว
ครับ คุณต้องไปถึงที่ที่จอดชานชาลานะครับ หรือไกลไหมครับ
แต่มันจะมีที่หนึ่งที่แบบป้ายังไม่รู้นะ
เฮ้ย มันเร็วขึ้นแน่
นี่ไงเป็นทางลง
อ๋อนี่ครับ ถึงแล้วครับทุกคน
อ่ามี
โอ้ ดีใจมาก
เดี๋ยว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 หยุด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 
ๆ นี่คือที่แรกที่เรามาป่ะ
อันนี้เป็นที่แรกที่เรามาฮะ
โอ
ถ้ามีการอัปเดตอะไรใหม่แบบมีการต่อเติมอะไรเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะอัดคลิปให้เยอะเลยนะคะ
้ ครับ
เป็นไงรถไฟแต่จริงโบกี้แต่จริงรถไฟก็แพงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ก็ถ้าเกิดใคร ชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมก็PANKANOKก็ไปก่อนครับ PANKANOKครับ บ๊ายบายครับ เฮ้ย ไปตกหายไป